วันนี้นะครับมาพบกับ โตโยต้า Revo ค่างวด 6,000 กว่าบาท ชมคลิปเต็มได้เลยนะครับ กับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วมาชมรถกันเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ติดตามผมนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว วันนี้นะครับ ด้านหลังผมนี่เลย เป็น โตโยต้า Revo นะครับ ปี 2019 เดี๋ยววันนี้พามาดูรีวิวเต็มๆกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ ไปดูช่วงล่างกันเลยดีกว่าครับสำหรับคันนี้ใครสนใจโทรมาได้เลย 098-598-4026 เดี๋ยวผมพาไปดูช่วงล่างกันเลยครับคันนี้ก็มาชมช่วงล่างกันเลยนะครับสำหรับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วนะครับ ดูให้เป็นความรู้นะครับ ไม่ใช่ว่าเอาขึ้นลิฟต์ให้ดูแล้วก็จะดูแค่ว่าช่วงลงช่วงล่างเป็นยังไงนะครับคันนี้เราจะสอนวิธีนะครับ ดูรถด้วยนะครับ ให้ลูกค้ามีความรู้ด้วยนะครับ ถ้าน็อตมีการขยับเขยื้อนอะไรต่างๆ แตกอะไรต่างๆ แสดงว่ารถคันนั้นสภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ลูกค้าก็ต้องดูนะครับ เริ่มต้นจากตัวไหนนะครับ รถแล้วก็รถสวมกระดองเป็นยังไงนะครับรถเปลี่ยนกระดองมาเป็นยังไง เปลี่ยนกระดองคือเปลี่ยนตัวรถโครงสร้างมานะครับ มาดูนะครับคันหน้านะครับคันนี้นะครับ โตโยต้า Revo ปี 2019 คันหน้าซับคันหน้าเดิมของโรงงานแท้นะครับร่องรอยไม่มีร่องรอยการชนหน้าแน่นอนนะครับซับอะไรต่างๆ สภาพของเดิมนะครับ รอยเชื่อมคัสซีตัวนี้ตัวเดิมนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับ ทุกอย่างนะครับสภาพของเดิมอะไรต่างๆ สภาพเดิมแหลกพวงมาลัยไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ ไปซื้อรถนะครับ ถ้าตัวนี้แตกลูกมงลูกหมากลูกค้าก้มดูได้ ตัวนั้นอีกไม่นานลูกค้าต้องได้เสียเงินเปลี่ยน ตัวนี้ถ้ามีรอยแตกรอยร้าวลูกค้าต้องได้เตรียมเงินไว้ต้องมีการเสียเปรียบเปลี่ยนแน่นอนนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้ามีน้ำมันเครื่องรั่วซึมนะครับแหลกพวงมาลัยลูกค้าเตรียมเงินไว้เลยนะครับได้ซ่อมแน่นอนโช้คนะครับ ถ้ามีเกิดว่ามีน้ำมันคราบน้ำมันไหลออกมา ลูกค้าเตรียมเงินไว้ซ่อมได้แน่นอนนะครับ แต่พวกนี้ไม่มีแน่นอนกับผมนิพนธ์ออโต้คาร์เราเช็คให้นะครับ หลายๆท่านซื้อแต่ราคาถูกๆ <coughs> ก็ลองดู <coughs> ไม่สบายนะครับ เนี่ย ลูกมงลูกหมากซ้ายขวาสภาพของเดิมนะครับ ไม่มีรอยฉีกขาดพวงอะไรนี่นะครับ ใต้ท้องนะครับ น้ำมันเครื่องไม่มีรั่วไม่มีซึมไม่มีไหลเยิ้มนะครับ สภาพเครื่องดีๆสวยๆนะครับซีลคอหลังไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ ก็สภาพดีๆเลยนะครับ แท่นเกียร์ต่างๆไม่มีรั่วไม่มีซึม ไม่มีการซ่อมมานะครับคัดทรงคัดซีต่างๆ สภาพของเดิมนะครับ แล้วก็ สุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ก็เป็นคัสซีที่สวยๆนะครับ แล้วก็น็อตไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับเพลาตัวเดิมนะครับ ช่วงลงช่วงล่างคัสซีสวยงามมากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ กากบาทนะครับ ก็ในสภาพที่ดีๆนะครับ ไม่มีรอยแตกรอยมีเหล็กเศษเหล็กอะไรต่างๆนะครับ ด้านท้ายนะครับ ไม่มีน้ำมันอะไรรั่วซึมนะครับแหนบนะครับ ไม่มีการเสริมมานะครับส่วนลงส่วนท้ายโอเคนะครับ ด้านท้ายนะครับ ดูมุมเลยก้มเลยนะครับ นี่คือสภาพของเดิมโรงงานแท้ ไม่มีร่องรอยเชื่อม ไม่มีรอยอะไร ไม่มีร่องรอยการชน ดูนะครับ ไม่มีการชนท้ายแน่นอน หนักแน่นอนนะครับ ตัวนี้นะครับก็เหมือนกันนะครับนี่ ตัวนี้มีรอยนะครับนิดหน่อยทำนิดหน่อย ตัวนี้เดิมนะครับทำตัวไหนนี่ไงครับ ยางระเบิดนะครับ ยางระเบิดนี่เลยนี่สำคัญมาก เลยก็ต้องกระเด็นใส่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เลยต้องใส่ผ้ากันใหม่นะครับ เนี่ยสภาพของเดิมนะ ก็สภาพสวยๆมีแค่นี้นะครับ ที่เราทำให้เห็นนี่นะครับคัสซีสวยเลยนะครับ ลูกค้านี่นะครับทุกอย่างสภาพล้อแม็กนะครับ สีชาสวยๆเลยนะครับคัสซีด้านคงด้านข้างนะครับ สภาพเดิมๆสวยๆไม่มีร่องรอยการชนมาแน่นอนนะครับ ดูนะครับ สภาพนี้เลยนะครับ เนี่ยนะครับผ้าเบรกเต็มๆนะครับ ลูกค้านะครับ หลายท่านซื้อกันในราคาถูกๆเขาขายกันตามสภาพ ลูกค้าเตรียมเงินไว้ซ่อมเลยนะครับ บอกได้เลยว่า ซื้อรถ ที่ราคาถูกๆมากๆ ตามสภาพอย่าผมว่าเลยนะครับ อย่าผมว่านั่นเลย ขนาดผมซื้อมาสภาพรถใหม่ๆ ยังได้ซ่อมหมดไปหมื่นสองหมื่นสามหมื่นนะครับ กว่าจะได้ขายแต่ละคัน แต่ถ้าลูกค้าซื้อตามสภาพคุณมาทำเองหมดน่ะ ผมบอกได้เลยว่าคุณไม่ต่ำกว่า4-5 หมื่นหลังจากนั้นคุณจะขายรถแล้วก็ยอมขาดทุนเสียเงินไปโดยที่เปล่าประโยชน์ ซื้อรถครั้งหนึ่งต้องเน้นคุณภาพ เน้นราไม่ต้องว่าราคาสูงกว่านั้นนี่นะครับพี่ คุณซื้อผ่อนเอาดีกว่าก็ได้นะครับ แต่คุณได้รถคุณภาพ ซื้อครั้งเดียว ไม่ต้องไปซ่อมไม่ต้องไปทำอะไร แน่นอนกับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว เดี๋ยวมาดูรอบรถแล้วก็ราคากันเลยครับสำหรับ Toyota Revo ปี 2019 คันนี้ครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับการไปดูช่วงล่างมาแล้วกับผมนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วครับ คันนี้เป็น Toyota Revo 2.4 นะครับ Z Edition นะครับ ปี 2019 นะครับ ราคาอยู่แค่ 300,000 กว่าบาทเองนะครับ ค่างวดเท่าไหร่ เดี๋ยวฟังท้ายคลิปนะครับ ดูช่วงล่างเสร็จแล้วมาดูรอบรถกันเลยนะครับ คันนี้ถามว่าเคยทำสีมาไหม เคยทำมาบ้างเป็นบางชิ้นนะครับ ไม่ได้ทำทั้งคันนะครับ เป็นหน้าตาเดิมนะครับ เป็นล้อแม็กขอบ 18 นะครับ ยางดี 4 เส้นเลย ยางปี 2022 นะครับ เราจัดส่งให้เรียบร้อยนะครับ เป็นแม็ก 6 ก้านสีชานะครับ เต็มล้อพอดีนะครับ ล้อไม่โผล่นะครับ ตำรวจไม่จับแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันจะเข้าพอดีเต็มซุ้มเลยนะครับ ตัวนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็น ตัว Z Edition ตัวเป็น J Plus นะครับ เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ ภายในเป็นทุกอย่าง Safety Lock นะครับ ฟิล์มประหลอดติดให้ใหม่ แม็กไลเนอร์มีให้นะครับ แต่เราถอดออกมาให้ดู ให้ได้ดูพื้นรถว่าพื้นจะเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับคันนี้ กับ Toyota Revo นะครับ หลังจากที่รีวิวตั้งแต่มีแต่ D-Max D-Max วันนี้มาชม Revo กันเลยนะครับสำหรับคันนี้ ก่อนอื่นนะครับ ผมพาดูรอบๆกันก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับไฟท้ายยังไม่ได้เปลี่ยนนะ ตัวไหนยังไม่ได้เปลี่ยนเดี๋ยวผมชี้แจงให้ลูกค้าได้ทราบนะครับ แต่เราให้พาดูกันก่อนนะครับสำหรับคันนี้ ส่วนเรื่องราคาอยู่ท้ายคลิปนะครับ ลูกค้าดูรายละเอียดดูรถให้จบแล้วค่อยโทรหานะครับ สำหรับ Toyota Revo คันนี้นะครับ เริ่มจากตัวด้านหน้าเลยครับ กระจังด้านหน้าไม่มีร่องรอยขูดขีดแน่นอนนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ ไม่มีร่องรอยตำหนิอะไรแน่นอน ไฟตาตัวเดิม กระจังหน้าหัวหน้าเดิมนะครับ ป้ายทะเบียนเป็นมหาสารคามนะ ยังไม่ได้ใส่ให้นะครับ เดี๋ยวผมเอามาใส่ให้นะครับ ฝากระโปรงด้านหน้าของเดิมโรงงานสีเดิมโรงงานน็อตไม่ขยับแน่นอนนะครับ ตัวนี้มีไฟตัดหมอกมาด้วยนะ นะครับ ตัวนี้จะมีไฟตัดหมอกมาด้วยนะครับกันชนไม่มีร่องรอยขูดขีดนะครับ ฝากระโปรงไฟตาเดิมนะครับล้อแม็กยางปี 2022 นะครับล้อแม็กสีชาเงาๆสวยๆเลยนะครับนี่นะครับ สีชาเงาทองเลยนะครับ ตัวทุกอย่างนะครับสีสวยนะครับ ตัวนี้ประตูด้านข้างฝั่งนี้เคยทำสีมาบ้างนะครับ แต่ตัวนี้เดิมนะครับคานเสาเดิมกระจกโตโยต้าเดิมนะครับ หลังคาเดิมนะครับ ไม่มีร่องรอยการขูดขีดแน่นอน กระจกเป็นโครเมียมนะครับ มือเปิดสีดำนะครับ แล้วก็ด้านข้างต่างๆ ก็สภาพก็โอเคนะครับ ภายในนะครับ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะ ตัวนี้จะไม่มีคอนโซลกลางไม่เหมือนตัว E นะครับ จะไม่มีที่พักแขนนะเป็น Eco จะไม่มีนะครับ ปุ่มเพิ่มความเร็วปี 2019 แต่เป็น Airbag คู่ ABS คู่ ถุงลมนิรภัยคู่เหมือนเดิมนะครับ คันนี้นะครับ book service อะไรยังอยู่ครบหมดนะครับ หน้าจออะไรต่างๆ สภาพดูนะครับ cab นะครับ เปิดได้ไม่มีการเจาะทำลำโพงทำเครื่องเสียงมานะครับ แต่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ด้านหลังจะตัว J พัทจะไม่มีลำโพงนะครับ ลูกค้าฟังดีๆนะครับนะ เดี๋ยวอาจจะว่าลำโพงถอดออกหรือเปล่า ตัว J Plus จะไม่มีลำโพง จะมีลำโพงเฉพาะคู่หน้า ตัว E จะมีครบทั้งหมดเลย 4 ตัวนะครับ ถ้าตัว E จะครบหมดเลยนะครับ ตัวนี้ไม่มีนะ ตัวนี้ไม่มีนะครับ เดี๋ยวหาบอกว่า เดี๋ยวก็จะบอกว่าเอ้าลำโพงหายไปไหน ตัวนี้มันไม่มีลำโพงมานะครับ ตัว J Plus จะไม่มีนะครับน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนของน็อตนะครับ สภาพน็อตสวยๆเลย เบาะแคปเข้ารูปเข้าทรงนะครับ สภาพสวยมากนะครับ คอนโซลอะไรต่างๆ เบาะไม่ขาดไม่ชำรุด อย่างที่ผมว่าช่วงลงช่วงล่างสภาพดีแน่นอนนะครับ คิ้วมีติดให้นะครับ คิ้วก็ติดมาให้เรียบร้อยนะครับ ฟิล์มประหลอดติดให้ใหม่นะครับ เรียบร้อยนะครับ ด้านข้างนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับร่องรอยนะครับ เห็นไหมนะครับ เราทำไมถึงพื้นกระบะออกให้ลูกค้าได้เห็นกัน เราอยากให้เห็นว่ามีร่องรอยการชนของลูกกระบะไหมมีการรอยชนมาทำสีมาหรือไม่นะครับ เราออกให้ดูสภาพเดิมๆนะครับ ก็แถงด้านข้างสภาพเดิมคัสซีไม่ต้องพูดถึงสวยฉ่ำมากล้อแม็กนะครับ สีชาตัดดุมแดงสวยมากเลยนะครับ นี่เลยนะฮะกันชนท้ายมีให้ไฟท้ายตัวเดิมโรงงานนะครับโตโยต้าตัวเดิมฝาท้ายเดิมนะครับ ตัวนี้สีเดิมๆสวยๆเลยนะครับ ว่านะครับเม็ดอาร์คด้านท้ายนะครับ สภาพของเดิมโรงงานแท้แน่นอนทั้งซ้ายทั้งขวา ไม่มีร่องรอยการชนแน่นอนนะครับ เห็นไหมซ้ายขวานี่นะครับ รอยตะเข็บเดิมโรงงานทุกอย่างเลย เรารื้อออกให้ลูกค้าได้ดู back liner มีใส่ให้แน่นอนนะครับ แต่เรารื้อออกให้ลูกค้าถ่ายทำให้เห็นว่าเราชัดเจนแค่ไหนกับลูกค้านะครับ ฝาท้ายอะไรต่างๆ สภาพของเดิมโรงงานทุกอย่างเลยนะครับสำหรับคันนี้นี่นะครับ ท้ายเดิมนะครับกันชนท้ายมีให้พร้อมนะครับ มีพร้อมกันชนท้ายก็มีโตโยต้ารีโวไฟท้ายตัวนี้แตกเดี๋ยวเปลี่ยนให้อยู่นี่นะครับ มีรอยแตกนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ตัวนี้เปลี่ยนอยู่แล้วนะครับ เรายังไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่าอะไรเราให้ลูกค้าได้ดูก่อนว่าสภาพเดิมเป็นยังไงนะครับ สีฝั่งทางด้านนี้ไม่มีตำหนิไม่มีริ้วรอยนะครับนะครับล้อแม็กก็มาแบบนี้เลยฉ่ำๆเลยนะครับ ดูนะครับทุกอย่างนะครับ สภาพสวยด้วยนะครับ ไม่มีร่องรอยขูดขีด ไม่มีตำหนิอะไรนะครับฝาด้านโค้งด้านข้างนะครับ กระจกโครเมียมนะครับ ฟิล์มประหลอดแล้วพามาดูนะครับข้างใน ดูนะครับเป็นทุกอย่างนะครับคอนโซลอะไรต่างๆเบาะไม่ขาดไม่ชำรุดนะครับเดี๋ยวผมพาดูห้องเครื่องเป็นกระจกไฟฟ้าปรับได้อะไรต่างๆได้แผงด้านข้างไม่มีหักไม่มีชำรุดนะครับตัว J จะเป็นสีดำนะครับถ้าเป็นตัว E จะเป็นสีบรอนเงินนะครับจะต่างกันแค่นี้นะครับลูกค้า แล้วก็มีที่พักแขนนะครับตัวนี้จะไม่มี นะครับนะ เราจะไปเร็วๆกันหน่อยนะครับคันนี้ ตัวนี้นะครับด้านหน้าก็จะเป็นสภาพของเดิมนะครับฝากระโปรงเป็นยังไงนะครับลูกค้าเดี๋ยวผมพามาดูนะครับตัวนี้ ครับ นี่นะครับฝากระโปรงด้านหน้านะครับ ก็คานหน้าอะไรต่างๆสภาพเดิมนะครับน็อตฝาก็มีการขยับเลื่อนเล็กน้อยนะครับเนื่องจากทำสีมานะครับนี่ฝาเดิมนะครับฝากระโปรงเดิมนะครับทุกอย่างนะครับน็อตนะครับเคยทำสีมาตรงฝากระโปรงนะครับก็ แต่เป็นฝาเดิมโรงงานนะครับฝาเดิมโรงงานเลยนะครับเป็นฝากระโปรงเดิมนะครับคานหน้าเดิมนะคานหน้าตัวเดิมนะครับไม่มีร่องรอย นะครับไม่มีร่องรอยการชนมานะครับ LR อยู่ครบน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับทุกอย่างนะครับก็สภาพเดิมนะครับน็อตอะไรแก้มซ้ายแก้มขวาเดิมหมดนะครับทุกอย่างคันนี้นะ นี่น็อตฝาขยับมานิดหน่อยนะครับก็คือหมายถึงว่าขันออกทำสีนะก็มีเล็ดลอดรอยสีนี่ไงมันทำเห็นไหมก็บอกว่ามีทำสีบ้างนะครับแต่ก็ไม่ได้ทำทั้งคันนะก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆแต่กระจังหน้าตัวเดิมโรงงานฝากระครอบตัวนี้ตัวเดิมโรงงานนะครับจากสภาพเดิมห้องเครื่องอะไรต่างๆสภาพเดิมแท้แน่นอนดูนะครับไม่มีการชนหนักไม่มีการพลิกคว่ำแน่นอนนะคันนี้ขัดสีอะไรเรียบร้อยขัดสีขัดเงาเรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้ ในราคาแค่เท่าไหร่เดี๋ยวฟังราคากันเลยนะครับเดี๋ยวผมพาดูสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์ก่อนนะครับ สำหรับคันนี้ เดี๋ยวผมสตาร์ทฟังเสียงอยู่ นี่นะครับ เสียงเครื่องยนต์นะครับไม่มีการ นะครับไม่มีการแบบว่าทำอะไรมานะครับท่อคงท่อแก๊สไม่มีนะครับ นี่เลยนะครับสภาพเดิมๆ เห็นไหมนะครับ ไม่ดันไม่ไอแน่นอนนะครับคันนี้ เครื่องเดิมๆนะครับไม่มี CGR ไม่มีอะไรทั้งสิ้น นะครับแล้วก็น้ำมันเบรกใสๆเลยนะครับลูกค้า มาดูฟังเสียงเครื่องยนต์คราวนี้นะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับฟังเสียง ได้ไหม ไม่มีควันนะครับควันไม่ขึ้นไม่อะไรเลยนะครับ สำหรับคันนี้ คราวนี้นะครับเดี๋ยวมาฟังราคากันดีกว่านะครับคราวนี้เพื่อเป็นการเสียเวลาขออนุญาตนะครับผมคนเดียวจับขากล้องนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นะครับ คนเดียวจับนะครับ ก็จะประมาณนี้ ก็ต้องทำเองนะครับ ลูกค้าก็ขออภัยด้วยนะครับ วันนี้หายยังไม่หายหวัดดีเท่าไหร่นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 196,000 กิโลนะครับ นี่นะครับ สำหรับคันนี้นะครับ เป็น โตโยต้า Revo ปี 2019 ราคาคันนี้นะครับ อยู่ที่ 348,000 บาทนะครับ 348,000 บาท เครดิตดี ฟรีดาวน์ฟรีจัด ฟรีโอนได้เลย ค่างวด 6,000 กว่าบาท ตลอดสัญญานะครับ ตลอดสัญญาเลยนะครับ ท่านใดสนใจโทรเข้ามาได้เลย 0985984026 นะครับ 348,000 บาทนะครับ กับ โตโยต้า Revo ปี 2019 Z Edition นะครับ คันนี้ ลูกค้าท่านใดสนใจโทรเข้ามาได้นะครับ บริการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศไทย จัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ คันนี้หน้าตาเดิมนะ หน้าเดิมท้ายเดิมนะครับ กระจกเดิมนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับ 0985984026 นะครับ นี่นะครับ สวยๆฉ่ำๆเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ อันนี้สวยๆฉ่ำๆเลยนะครับ ใครสนใจก็โทรเข้ามาได้นะครับ 0985984026 สีนะครับ สีสันสวยงามนะครับ ลูกค้า บริการจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศไทย จัดส่งได้ทั่วไทย สนใจโทรเข้ามา 0985984026 บริการจัดส่งได้ทั่วไทย สวัสดีครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยกับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วนะครับ